ฝันดีครับ ที่สุดวันนี้ครับ ก็ยังโสดใครอยากทักทักเลย
เอามา
ยังโสดอยู่ ใครอยากทักทักเลยครับ
ผมชื่อยัง
เก้ดีครับ
เออครับมา
อ่า
พี่เอง <laughs> คนเดิม คนที่เขามาชนพี่เอ
เอาเลยครับพี่กินเลย
ง คนที่เขามาชนคนที่เขามา
พี่ยังกินเลยครับ
อ่า <laughs>
รอถั่วดีกว่า
อ่า
กินถั่วดีกว่า
อืม
พี่ยังก็ชอบอยู่แล้ว
กรอบมากเลยตัว อร่อย มันกรุบเลย เอา
ถั่ว
เอา
ถั่วถั่วร้านสะเดา
เอา เอาแล้ว <laughs> อร่อย
อร่อย
ใช่
ยอดแล้ว ผมนี่ชอบมากเลย
ไม่ไม่กินอ่ะ อ่ะกินด้วยกันนี่แหละมา
กินเลยพี่เอาเลยครับ <coughs> เรื่องข้าวผมไม่ใช่ปัญหา <coughs> ปัญหาคือผมจะขึ้นรถยังไง หมูเหมานะเนี่ย ว่าไปเนี่ย
พี่เอง
ฝันดีครับ
ครับ
เอ่อ
ครับสวัสดีครับ
พี่เอง คนเดิม ก็ที่เราไม่เอาก็ที่เขาไม่แคร์ เป็นยังไงบ้างไปอยู่กับเขา